อ๋อมันมุดไปแล้วมุดอ่ะมันนี่พุ่มพุ่มพุ่มนี่นี่นี่อยู่ข้างล่าง นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทันบ่ทันบ่ มันดี
นั่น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 
มีอีกตัวนึงตัวนึง ปลาไหลปลาไหลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาโอเค
นี่
นี่พี่น้อง
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าหมวกไม่ได้เอามาเลยพี่น้อง
ฮ้อนแล้วสวยแล้ว
นี่ สระนี้ที่เราเอาปลาเมื่อวานนี้ เอาบ่หมดเพราะว่ามันเป็นขี้ตมเยอะครับ วันนี้ก็เลย
แล้ว
จัดแมคโครมาขุดสระเลยพี่น้อง
สะสะของ
ถ้าเจ้าชื่อ
ลูกภูมิมาจ้ะพ่อ
พ่อ พ่อของภูมิพ่อดอง
พ่อดองเนาะ พ่อดองเลย
เพื่อจะขุดสระให้ลึกพร้อม สระให้ลึกกว่าเดิมเอาปลาขึ้นให้หมด พาไปจับปลา
ปลาไหล
เมื่อวานเมื่อวานเราลงหนองวันนี้เราจับอยู่ข้างบนพี่น้อง
<laughs>
มาดูกัน เอาแมคโครจับปลาเลยวันนี้
เพิ่นขุดไป สักพักเลยเนาะ
สักสองสามตักนี่แหละ
พอดีบอกเคนสาวติ๊กติดธุระ
ครับ
แต่ว่าลูกภูมิหาไปก่อนเลยจ้ะผูกไปลุยก่อนเลย
เนี่ยงมอยู่พวกภูมิ
น้องอิวกำลังตามมา
กำลังช่วยกันจับ
ขุดแมคโครเลยจ้ะพี่น้องมือนี่
จะให้สติ๊ก เป็นช่างภาพเหมือนเดิม
จ้าแต่
อาจจะตกใจกรีดหน่อยพี่น้องเพราะว่าตื่นเต้นเนาะปลา
<laughs> จ้า
ตัวใหญ่
เมื่อวานนี้พี่น้อง บางคนที่เพิ่นเคยเป็น เอฟ ซี เก่าเพิ่นสิรู้เนาะว่าเวลาสาวติ๊กตกใจหรือดีใจ ใน ปูปลาหลายๆหรือว่าของหลายๆสาวติ๊กสิกรี๊ดพี่น้อง
สติ๊กถ่ายรูป รวมๆให้หน่อยเด้อ
จ้า พี่น้อง ถ้าพี่น้องคนไหนตื่นเสียงสาวติ๊กสาวติ๊กก็ขออภัยนำหลายๆด้วยจ้า โอ้พี่น้อง พอดองสาวติ๊กนี่ที่ย่างมาพี่น้องถามหาแต่ไม่ดองเพิ่นบ่กล้าออกกล้องเลยพี่น้องสาวติ๊กบ่กล้าถ่ายเพิ่นจ้ะนี่นี่พอดองสาวติ๊กนี่ นี่พ่อภูมิมาจาก นี่ ลุยพวก ลุยละ เนาะ พักเอาแบบนี้เลย
เอา ได้แล้วบอกปลาไหล น้อยตัวใหญ่ยังบ่มาบ่
เห็นแล้ว
ปลาสลิดจับเลยเนาะ
เมื่อนี้สาวติ๊กสิพยายาม ว่าค่อยๆลืมว่าไม้เนี่ยมันจ่ออยู่ในคางสาวติ๊กพี่น้อง เมื่อวานนี่หันใส่ซะเสียงดังเลยลืมว่าเพิ่นซื้อไม้ใหม่แล้วต้องขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยจ้ะกรีดขนาดเมื่อวานนี้ <laughs> แต่มื้อนี้ ปลาสลิดจ้ะ นี่จับกัน พอดอง
ปลาช่อนยังบ่ขึ้นมาบ่ภูมิ
เป็นภูมิกัน
ปลาสลิด
ช่วยกันเก็บ ปลาสลิด นี่ เจอปลาไหลยังเจอปลาไหลยังลูกภูมิ ได้สองตัวเลย <laughs> ได้สองตัวแล้วพี่น้อง ให้เข้าว่า <laughs> นี่พ่อดองสติ๊กจ้า
พ่อดองใช่ใช่ครับ
จ้า พ่อเมื่อวานมีพี่น้องถามอยู่คนใดพ่อดองถ่ายให้เบิ่งแน่ จ้า หรือพ่อดองสติ๊กจ้า
ดอง ดองใจดี
<laughs>
นั่นน่ะปลาปลามันอยู่ในนี่แหละ
มือนี่สติ๊กโบลุยเด้อพี่น้อง <laughs> ถ่ายอยู่ห่าง
ปลาดุก ปลาดุกเอาไว้ ปลามันอยู่ในขี้ตมนี่แหละ
ๆนี่ได้เรื่อยๆปลาช่อนปลาข้อ ปลาสลิด ปลาดุกปลาดุก
มันปลาดุกปลาดุก พุ่มพุ่มลบก่อนลูก ปลาป่ะ
ปลาไหลอยู่ไหน
ปลาไหลอยู่ไหน เดี๋ยวจะเคลียร์ด้วยค่ะ ไม่เห็น มาแล้วปลาไหล
ได้แล้วพี่น้อง
แรกตัวแรก
โอ้ยตัวยังใหญ่เลย มีใหญ่กว่านี้อีกบ่คือปลาข้ออยู่บ่
<laughs>
เก็บเอาตัวน้อยๆค่ะเดี๋ยวมันตาย
ตากแดด
ตากแดด โอ้ปลาไหลออก หาแนวมาใส่
<laughs>
<laughs> ตักมาเทเรื่อยๆพี่น้อง เทเป็นขี้เลนเละๆแบบนี้ ตักขี้เลนปาดหน้าขี้เลนหรือขี้ตมเละๆนี่ขึ้นมามุมนี้จ้ะดินแข็งๆที่ที่จะเอาความลึกค่ะจะเอาไปกองขันไว้ขอบสระจ้ะ ขอบสระหรือขอบบ่อเนาะ
เพียบเลย
ได้เรื่อยๆได้เรื่อย
สนุกกว่าเมื่อวานอีก
ๆฮะ
สนุกกว่าเมื่อวานอีกมันจับง่าย โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ดินมาดินมา มาพี่น้องนี่ดิ ขุดขึ้นมาแบบนี้ มีปลา
ปลาใหญ่ก็อยู่นี่แหละเนาะ
นู่นนู่นนู่นปลายังนั่นน่ะที่มันยังอยู่นะเนาะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนเนาะ
นี่ปลาช่อนตัวเบลอเลย เพราะว่า มันลงตม
กบ จับกบอยู่
กบขึ้นนู่นแล้วกบกบมันเข้าอย่างนั้นกบ
<laughs> มันกระโดดอยู่เมื่อกี้นี่
กบ อยู่แค่บ่า ไปเลือกต่อ มีให้เลือกอีกว่ะ
อู้ปลาดุกนั่นดิ ตัวใหญ่
ปลา ปลาดุกเหรอ มันขึ้นมาเขาจะเอาได้ไหมนี่ มันขึ้นมาเขาจะเอาได้ไหมนี่
นี่
<laughs>
สลิด
ใส่หมวกแล้วพี่น้อง ไม่ไหวแดด เนี่ยหน่อยเดียวเนี่ยจะตักมาได้ครึ่งเข่งสติ๊ก สลิดปลาหมอแม่งามๆเนาะ
ซีกเดียวได้ครึ่งเข่ง
เดียว
เราไปตักอีกฝั่งนั้นเลยเนาะ
เมื่อวาน เอายากขนาดเอายากได้ตัวใหญ่ตั้งหลายเนาะ
จ้า
ได้เป็นโอ่งมังกรเลยพี่น้อง แต่วันนี้ขุดเลยขุดให้เพิ่นลึกกว่าเดิมนำ
จ้า
พ่อวะ
ประดอง เก็บเรื่อยๆเดี๋ยวรอจกฝั่งนั้น
มันได้ปลา ปลาบืนเต็มเลยข้างล่าง
จกยัง จกฝั่งนั้นหรือยังเดี๋ยวเอาดินแข็งขึ้นก่อน
เอาดินข้างๆขึ้นก่อนยังไม่ได้เอาขี้ตมเลย
อืม ปลาไหลได้จักตัวเลยนะ สองสามตัว
ในกระสอบสองสามตัว
กระสอบนี่เบาหรือกระสอบใด
กระสอบนู่นจ้ะกระสอบขาว
อืม
นี่นี่
ช่อนโอ้ย มีช่อนมีช่อน
ดี
ได้แล้ว มีหนึ่งตัวไอช่อน
ชัน
ยังบ่เจอปลาไหลเนาะ
ยังไม่เจอปลาไหลเนี่ยเจอแต่ตัวน้อยๆได้ตัวเดียวแหละเนาะที่เหลือเจอแต่ตัวเล็กๆหลายอยู่
ฮะ
โอ้แบบนี้แหละปลาเข้ามาอยู่นี่
นี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
สติ๊กยังอยู่ศรีสะเกษเด้อจ้ะว่าสิกลับมื้ออื่นเช้าเพื่อจะไปนครพนมค่ะ มื้อนี้ยังอยู่ศรีสะเกษอยู่เลย บ้าน
เล็กเนาะ ไซส์กลาง
ยังบ่เจอปลาไหลใหญ่เด้อพี่น้อง
รอปะโอ้ยังขุดมาแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งบ่อเลย
แต่ก็มันมีแต่ว่ามันอาจจะโดนฝังไปในตมเนาะ
เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น
<laughs> ระวังระวัง ขี้ต้ม
อ๋อ
ดุก
ดุก
ดุกตัวยังใหญ่เลย พี่น้อง ตัวเดียวนี่บ่
ปลาดุกปลาดุก พูดเอาปลาช่อนใหญ่ <laughs> โอ้โห โอ้ย <laughs> ตัวเบลอเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วผม หลบไปเลย
<laughs> ปลามที่อยู่ในนี่ เดี๋ยวนี่ ไอช่อน
ช่อน
ไอช่อนไอช่อน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว มีอย่างไหนในนี่ หญ้าเอ้ย บ่มีกบเนาะ
เต็มเลย
อย่างบ่เคน
ปลา
อุ้ยเต็มเลยพวกพี่น้องพวก
เต็มเลยเต็มเลย นี่เขาเจ้าตักขึ้นมาก็หลายอยู่ฮันดิ
ตักขึ้นมา ป้าเขียนอย่างกับบ่เคน
เด้เด้เด้
นี่เด้พี่น้อง
เด้เด้ เด้เด้เด้ เด้ ลอยเต็มเลย โอ้พระเจ้าเอาตัวอย่างมาให้แล้วพ่อ ตักปลาแล้ว
ตักมาแล้วตักมาแล้ว
มาแล้ว
อุ้ยพุ่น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 
ปลา
ปลาพี่น้อง ยังเต็มเลย
อยู่ทางล่างเต็มเลยปลา อาชอน
แต่เป้าหมายอยากได้เอี่ยน ไม่รู้สิเจอหรือบ่มือในตัวใหญ่ๆ เจอเรื่อยๆเนาะ
เจอเรื่อยๆต่อไม้ตกใจเบิด ทางพวกเกิน
เจอแล้วพี่น้อง อ๋อมันมุดไปแล้วมันมุดอ่ะมันนี่พุ่มพุ่มพุ่มนี่นี่นี่อยู่ข้างล่าง นี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทันบ่ทันบ่ มันดี ตัวใหญ่
ถึงไง
ตัวใหญ่อยู่จ้ะนี่ โอ้
<laughs>
<laughs> ปานกลางเนาะ
นั่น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 อีกตัวนึงฮะนั่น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 
มีอีกตัวนึงตัวนึง ปลาไหลปลาไหลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาโอเค
นี่
นี่น้อง ได้อีกได้อีก เริ่มเจอปลาไหลแล้วเพราะว่า เพราะว่าคุดใกล้เสร็จแล้วจ้ะ ก็จะมารวมกันในกระจุกนี่แหละบัดนี้
อะไรฮะแล้ว
ได้อีกแล้วพี่น้อง กระติ๊กเป็นคนเห็น <laughs> ขนาดกลางขนาดกลาง ผู้บ่เคน ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ เริ่มเจอเรื่อยๆแล้วปลาไหล <laughs> เจ้าบ่อเนาะมันต้องมีเจ้าบ่อเนาะต้องมีเจ้าวังปลาไหลน่ะ
ไป
โอ้ยนะลูก ปลาดุก
ดุก
ขนาดเอาไปแล้วเมื่อวานพี่น้องยังเหลืออีกเป็นแข่ง
เฮ้ยเรียบเลย
บอกแค่มาปลาดุกก่อน หาจับ ปลามาเริ่มโผล่หัวขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง สติเห็นสติว่าปลาดุกนี่ค่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นะแม่นบอกบอกเข้มนั้นมีหนวดพ่อ
แม่นแม่น
ปลาดุกเนาะ
ดิ
นี่ปลาดุกหรือปลาเคาะปลาดุก
ปลาดุกไปเดินไปหาทางพูดก่อนไปหาที่มันโผล่หัวขึ้นมา
ไปตามบอกเคนไปมันเริ่มโผล่หัวขึ้นมาแล้วจ้ะ ดินเริ่มแห้งแล้ว ก็ยังขุดเรื่อยๆแต่ยังขุดบ่เสร็จจ้ะพวก
ปลาเค็ง
ฮะ
ปลาหมอ
ปลาหมอ ปลาหมอหรือปลาเข็ง
มีแม่
แม่นเขาไปรี่ในนี่ละบ่
มีแต่แม่ใหญ่ๆ
ผักบุ้งนี่ เขาไปลบแดด เริ่มโผล่หัวขึ้นมาแล้วถ้าเราบ่เอาหามันบ่เจอนี่ ตายเลยเลย โอเคเราไปเก็บ
โอ้
เห็นป่ะพี่น้อง เฮ้ย ไอช่อน ไอช่อน ปลาข้อ นั่นแหละ ตัวปลาเอฟ
เอ๊ะ
เจออีกวะ
มันโผล่หัวแล้ว
ตากแดดไว้เมืองบ้านเมืองใต้นะพี่น้อง ตากแดดไปนครพนมแล้วก็ไปกระบี่ ไปเบิ่งใกล้ๆบอกเคนกัน
นี่นี่
โผล่หัวออกมาแล้วบอกเคนว่าดี เล่นต้มอีกแล้ว
เล่นตมอีกแล้ว
<laughs> ดำ
น่าน่าน่า
ไอ้ ดำจนเขียวพี่น้อง
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก โอ้ย สติ๊กก็เต็มไปด้วยขี้ตมตอนนี้ งมหาคำหา
ปลาดุก
ปลาดุก เบิ่งดีๆมันเริ่มโผล่หัวออกมาเลยเนาะ
มันเริ่มมันเริ่มขึ้นมาหายใจ
ถ้าเราบ่เอามันนี่มันตายเลยเด้นี่ มาพี่น้องมาเบิ่งกันเพิ่นยังขุดบ่แล้วดอกจ้ะแต่ จะเอาปลาไปไว้ก่อนอย่ามันตายจ้ะพี่น้อง นี่
อืม
อุ้ยพุ่นนะ ปลาไหล จักโตขึ้นนี่สามสี่
สามสี่ตัว
สี่ตัว
เว้ยบ่แม่นน้อยๆเว้ย
ขนาดเอาไปแล้วเมื่อวานเนาะ เอาซิ อยู่ในขี้ตม
เอาเมื่อบาท
โอ้ยโห
อ่า อ่าแล้วกัน
อืมครับผมผ่าแล้วเอามือตากแดดเนาะตากแดดเมื่อบ้าน รุ่นนี้ ปลาสลิด
จ้า
มีตัวงามปลาไหล เนี่ย
ปลาช่อน
จัดการด้วย
เดี๋ยวต้มสู่กันกินเนาะตอนแรกเนาะตา
จ้า
อืมเดี๋ยวต้มสู่กันกินนี่
เดี๋ยวมันออกด้วยนะ
ไปเดี๋ยวเราจะเอาไป
มันออกเร็วจะตาย
เอาเอาไปไว้เอาไปขังไว้ก่อนเนาะ
ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็
เดี๋ยวมันสิตายเนาะเพราะตอนนี้แดดกำลังจะเที่ยงจ้ะร้อนมาก
ใส่ถุงปุ๋ยไว้ก่อนปลาไหล เอาไว้ก่อน
เนาะโอเคนะ
จ้าเดี๋ยวเอาปลาไหลเอาไว้ก่อน
แต่ว่ายังขุดบ่เสร็จจ้ะพี่น้องยังอยู่น้อยนึงที่ยังมีปลาอยู่ดอกจ้ะแต่สิอยู่ บ่เพียงก็สิค่อยมาเบิ่งอีกจ้ะเดี๋ยวตอนนี้เสียปลาไปไว้ก่อน โอ้ กระโดดขนาด อืม
ปลาไหล
ยังอีก
โอ้ยังผมมืด
<laughs>
เฮ้ย มืดปลาไหลแบบนี้
นี่
เดี๋ยวตาจะเอาตัวนี้เด้อไปขัง
จ้า
ไปกินอีก
เอาเลยตา อืม
<laughs>
อยู่คนเดียว
ครับต้ม
นี่ซุปได้จักตัว
โอ้ได้หลายตัวอยู่
ปลาไหล
ได้ต้มอยู่ตาเย็นนี่
เออ
เดี๋ยวเย็นนี่มากินต้ม
เดี๋ยวก็ไปแหย่ไข่มดแดงเลยเนาะ
อย่าไข่มดแดงต้มใส่ไข่มดแดง
<laughs>
เอาครับนี่เดี๋ยวก็จะพากัน เก็บปลาต่ออีกคือเก่าแต่จะเอาปลาชุดนี้ไปให้เขาป้าตุ่มน้องอิ๋ว และน้องดาทำก่อนเนาะ
จ้าจะเอาไปทำตากแดดไปกับนครพนมจ้า
ครับผม ครับแดดดีครับ
แต่ว่าเมื่อวานปลาได้หลายๆหันจะ
ตากแดดอยู่
แบ่งกันเนาะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้สาวติ๊กถ่ายให้เบิ่งเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ๋อมาอีกแล้วพุทธพุทธปลา
มาอีกแล้วโอ้
พุทธ
ยดอกสุดท้ายตบเต็มโตพี่น้อง
พุทธปลา
<laughs> ปลามาเต็มเลย จับต่อจับต่อเดี๋ยวเอาไปไว้จับต่ออีกจ้า